ตอนที่ 28 กายศักดิ์สิทธิ์สูงสุดคือศัตรูของสวรรค์ เขตภูเขาภายนอกสำนักเต๋าหุบเขาไปหลิง แล้วพระเอกก็ได้เดินทางมาหาท่านอาจารย์มันยังมาช่วยนั่นเอง นั่นไงท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์อยู่นี่นี่เอง แห ทำไมเจ้าถึงมาหาข้าที่นี่ล่ะ หลายปีก่อนตอนท่านอาจารย์พาข้าออกมาฝึกนอกสำนักท่านพาข้ามาหลบฝนที่นี่นะ ข้าลองคิดดูแล้วเลยมั่นใจว่าท่านน่าจะอยู่ที่นี่แน่ๆอีกไม่นานวันแห่งการก้าวข้ามหายนะของข้าจะมาถึง เจ้าอยู่ห่างๆข้าไว้จะดีกว่าจะได้ไม่โดนลูกหลงจากสายฟ้าข้าต้องการสมาธิ จึงปลีกตัวมาฝึกเงียบๆคนเดียว แต่ข้าเป็นห่วงท่านอาจารย์นะ ไม่ว่าท่านจะจุติขึ้นเป็นเซียนหรือจะอยู่ที่นี่ต่อไป ข้าก็จะขอปกป้องท่านจนนาทีสุดท้ายพอได้แล้วข้าไม่ได้อยากให้เจ้าต้องมาห่วงข้า ข้าต้องการให้เจ้าออกไปซะ เจ้าต้องรู้สิว่าหนทางการฝึกตนนั้นโดดเดี่ยวแค่ไหน ไม่ว่าเจ้าจะผูกพันกันเช่นไรสุดท้ายก็ต้องแยกจากกันในสักวันอยู่ดีจะต้องฝึกให้กลายเป็นเซียนเท่านั้นถึงจะไปถึงระดับแห่งความเป็นอมตะได้ นี่ต่างหากคือจุดหมายสูงสุดเป็นอมตะแล้วมันยังไงกันล่ะ ข้าว่าการได้อยู่ร่วมกับคนที่รักชั่วนิรันดร์ต่างหากถึงจะสำคัญนะ สายฟ้าแห่งความทุกข์ยากกำลังมาแล้ว ดูเหมือนจะมาถึงก่อนกำหนดนะเจ้ารีบไปซะไปให้ไกลจากที่นี่ หากการขัดขืนสวรรค์ถือเป็นบาปข้าคนนี้จะขอแบกรับมันไว้เองเดิมพันด้วยทุกสิ่งที่ข้ามี จางอี้เจ้านี่มันยังไงกันนะณที่สำนักเต๋า สายฟ้าแห่งความทุกข์ยากมาแล้ว ไม่รู้ว่าท่านปรมาจารย์กับศิษย์พี่ใหญ่จะเป็นยังไงกันบ้างนะ พวกเขาจะต้องไม่เป็นอะไรอยู่แล้วสิ่งที่พวกเราทำได้ในตอนนี้คือการปกป้องสำนักให้ดีเผื่อมีนิกายที่เป็นปรปักษ์จะฉวยโอกาสโจมตีตอนที่ท่านปรมาจารย์ไม่อยู่ ศิษย์พี่ลั่วเหยียนพูดถูกเราต้องดูแลสำนักเต๋า ในฐานะบริวารของคุณชายจางอี้ข้าจะช่วยพวกเจ้าด้วยพิทักษ์สำนักเต๋าณที่อีกฟากฝั่ง วันแห่งการก้าวข้ามความทุกข์ยากได้มาถึงแล้ว เป็นการแสดงที่น่าดูดีทีเดียว หายนะในครั้งนี้อาจจะพรากชีวิตผู้แข็งแกร่งบนโลกไปได้หลายคนเลยละ ที่ท่านกลายเป็นวิญญาณเช่นนี้คงเพราะล้มเหลวในการก้าวข้ามความทุกข์ยากนั่นใช่ไหมใช่แล้ว ในตอนที่พลังข้าไปถึงจุดสูงสุดข้าถูกสังหารโดยสายฟ้าแห่งหายนะนั่นดั้งด้นฝึกตนมาตั้งทั้งชีวิตเพื่อมาพบจุดจบแบบนี้น่ะเหรอช่างไม่ยุติธรรมจริงๆแต่ว่านะเจ้ากับจางอี้ยังมีความหวังอันยิ่งใหญ่รออยู่โอกาสที่พวกเจ้าจะรอดพ้นจากมันและกลายเป็นเซียนอมตะ อี <laughs> จางอี้ไม่มีโอกาสนั่นหรอกเพราะหลังจากที่ข้าฟื้นพลังแล้วข้าจะบุกไปฆ่ามันเองณที่สำนักโลก สายฟ้าแห่งความทุกข์ยากมาแล้วสินะ มันเจนี่เว้ย สวัสดีครับ แม้ข้าจะเกลียดเย่เหยา แต่ข้าก็ยังหวังว่านางจะก้าวผ่านมันไปได้นะ และจากนั้นเย่เหยาก็ต้องจากโลกนี้ไป แล้วจางอี้ก็จะตกเป็นของข้า ข้าจะใช้โอกาสนี้พิชิตใจจางอี้ให้ได้ ต้ม ฟ้าผ่าถ้ำ สายฟ้าแห่งหายนะ สายฟ้าแห่งความทุกข์ยากคือพลังแห่งสวรรค์ ไม่ว่าเจ้าจะหลบซ่อนอยู่ยังไง ก็จะถูกตามล่าจนเจอ ทางที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันตัวเอง ระวัง มันมาแล้ว ระวังตัวให้ดี ไม้สายฟ้าฟาดที่ได้รับจากอาณาจักรหนานเหยามีประโยชน์มากจริงๆ สิ่งนี้จะช่วยสกัดกั้นการโจมตีของสายฟ้าแห่งความทุกข์ยากได้ มันมาอีกแล้ว ครั้งนี้ดูจะทรงพลังกว่าก่อนๆนะดูเหมือนว่าเต๋าแห่งสวรรค์ต้องการสังหารข้าโดยตรง อะไรเนี่ย ไม่นะ พลังมันแข็งแกร่งเกินไป ไม้สายฟ้าฟาดแตกเป็นเศษๆเลย ถอยไป นี่ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะรับมือไหว แย่แล้ว ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ เจ้ารีบหนีไปซะ ท่านอาจารย์ เจ้าพวกมนุษย์กล้าขัดขืนสายฟ้าแห่งความทุกข์ยากงั้นเหรอ นี่มัน คำเตือน ตรวจพบว่าท่านได้พบกับศัตรูที่แข็งแกร่ง ร่างอวตารของสายฟ้าแห่งสวรรค์ ท่านต้องการเปิดใช้งานทักษะระบบการเผาผลาญกายศักดิ์สิทธิ์สูงสุด อุปสรรคสวรรค์ ความสามารถในการต้านทานโจมตี ทักษะนี้จำกัดการใช้งานเพียงครั้งเดียว ต้องการเปิดใช้งานหรือไม่ อะไรเนี่ย ตัวแทนแห่งสวรรค์ คือผู้ที่ปกครองโลกใบนี้ แต่ทำไมมันให้ความรู้สึกที่ชั่วร้ายกันล่ะ ท่านอาจารย์จะต้องไม่เป็นอะไร เป็นไปได้ไหมวะ วิถีแห่งสวรรค์ในโลกแห่งการฝึกตนนั้นเข้าสู่สภาวะมืดมนแล้ว ผู้ขัดขืนจะต้องถูกสวรรค์ลงทัณฑ์ ชะตาที่ถูกลิขิตโดยสวรรค์งั้นเหรอ ไม่ เพื่อปกป้องท่านอาจารย์เพื่อบรรลุสู่การเป็นเซียน เพื่อคนที่เราห่วงใยเหล่านั้น <laughs> ถึงเป็นวิถีแห่งสวรรค์ข้าจะสู้ให้ถึงที่สุด เพื่อการนั้นเผาผลาญกายศักดิ์สิทธิ์สูงสุด เปิดใช้อุปสรรคสวรรค์ ย่า เปิดใช้งานอุปสรรคสวรรค์ โอ้ มีพลังแห่งสวรรค์เช่นเดียวกับข้างั้นเหรอ ในโลกนี้มีแต่พลังที่คล้ายกับข้าด้วยเหรอ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ โอ้ ดูนั่นสิ เหมือนมีใครกำลังสู้กับสวรรค์อยู่เลย ไม่มีทางนะ ตำนานเล่าว่ามีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะต่อกรกับสวรรค์ได้ บางทีเส้นทางบนฟ้าอาจไม่ใช่หนทางสวรรค์แท้จริงก็ได้นะ ครั้งนี้ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ข้าอาศัยเพียงร่างอวตารไม่อาจสู้เขาได้เลย มนุษย์ผู้นี้มีพลังเบื้องหลังซ่อนอยู่แน่ๆ การต่อกรกับข้าเช่นนี้ ต่อให้มีแรงเท่าบดก็นับว่าไม่เลวเลย วันแห่งการก้าวข้ามความทุกข์ยากคราวหน้าอาจจะต้องเป็นคน เจ้าจะต้องเป็นของข้า เจ้าบ้าเอ้ย เจ้าไม่สมเป็นพระเจ้าของโลกนี้เลย แต่ก็มาเถอะ ข้าขอสาบานว่าจะต้องเอาชนะเจ้าให้ได้ ข้าจะรอในวันนั้นมาถึง <laughs> แล้วแม่งก็หายไปเลยเนี่ย <laughs> แค่นี้เหรอ ทักษะอุปสรรคที่เรียกใช้งานจากระบบนั้นสุดยอดจริงๆ แต่มันมีราคาสูงเกินไปหน่อย พลังของกายศักดิ์สิทธิ์สูงสุดถูกเผาผลาญไปเยอะมาก บ้าเอ้ย ท่านอาจารย์ ท่านจะต้องไม่เป็นอะไร โชคยังดีที่ลมหายใจแห่งชีวิตของอาจารย์ยังไม่หมดลง ก่อนอื่นต้องให้ยาเม็ดเกล็ดทองคำที่เผ่าจิ้งจอกให้ข้ามาก่อนหน้านี้ ร่วมกับผลแห่งเตาก็น่าจะพอให้ท่านอาจารย์ตื่นขึ้นมาได้แล้ว ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ ทนไว้นะครับ จางอี้ ท่านอาจารย์ ในที่สุดก็ฟื้นแล้วเหรอ เอ๊ะอะไรกันเนี่ย พลังกายศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของเจ้าทำไมข้าสัมผัสถึงมันไม่ได้เลยล่ะ ท่านอาจารย์สบายก็ดีแล้วครับ ข้าแค่เผาผลาญพลังกายศักดิ์สิทธิ์เพื่อขับไล่ร่างอวตารแห่งสวรรค์ไปก็เท่านั้น เจ้าโง่ เพื่อข้าแล้วมันคุ้มหรือไงกันน่ะ หากไม่มีกายศักดิ์สิทธิ์เจ้าจะทำยังไงเล่า ท่านอาจารย์ หากไม่มีกายศักดิ์สิทธิ์ก็แค่ต้องพยายามฝึกฝน แต่หากไม่มีท่านอาจารย์ข้ามีชีวิตอยู่ต่อไปก็ไม่ต่างกับตายทั้งเป็น ข้ายอมสูญเสียทุกสิ่งตราบใดที่ไม่เสียท่านไป ท่านอาจารย์ ข้ารักท่านนะ เป็นเสียงของหัวใจข้าที่ไม่เคยสั่นคลอนเลย ข้าเกิดสงสัยมานานแล้วว่าเสียงในหัวใจของท่านอาจารย์สำหรับท่าน ข้าคืออะไร เอ๊ะ เอ้า จากอี ที่จริงข้า จบได้ไอ้โอเคก็ขอจบประกาศเรื่องนี้ไปแต่เพียงเท่า ใครที่รับชมอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการพากย์ต่อไปนั่นเองสำหรับเรื่องนี้ก็ดุเดือดเลือดพล่านกันจริงๆเลยนะครับก็มีงานวันเดินนะครับสำหรับเพจผู้แปลแล้วถึงลิงก์เพจผู้แปลใต้ description และเพจเก่งไดชิโดนะครับถึงลิงก์เพจเก่งไดชิโดไว้ใต้ description แล้วใครที่อยากอ่านก่อนใครได้เองโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมากเลยเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอคนละหนึ่งไลค์คนหนึ่งติดตามมันด้วยนะจ๊ะ